สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมมันจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน AdvergeMotion นะฮะกับตัวของ Kimetsu no Yaiba นั่นเอง ซึ่งเซตนี้มีทั้งหมด 5 ตัวนะฮะก็จะมีทันจิโร่เนซึโกะเซนิสึแล้วก็ Inosuke จะมี 2 หัวเลย คือมีหัวหมูกับหัวไม่ใส่หัวหน้ากากหมู 5 ตัวแบบนี้นะฮะนี่จะเป็นด้านหน้า ด้านข้างอันนี้ก็จะเป็น รูปนะฮะข้างหลังไม่มีอะไร ข้างบนจะบอก line up นะ5ตัวข้างล่างไม่มีนะฮะอันนี้เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ในกล่องนะฮะอันนี้มันจะแยกออกมาให้เป็นแต่ละตัวเลยแบบนี้ นะฮะก็คือจะบอกหมดเลยว่า อันไหนคือตัวอะไร นะฮะอันนี้ก็จะแยกตามสีด้วยนี่ อันนี้ นี่ทั้งหมด5ตัวแบบนี้เลยนะฮะ นี่มาในกล่อง แพ็กเกจน่ารักนะฮะอันนี้ด้านบนก็จะมีตัวละคร นะฮะส่วนด้านหลังก็จะเป็นบอก line up ทั้งหมดนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นภาษาอย่างนี้เหมือนกันทุกกล่อง นะครับอันนี้เรามาแกะดูทีละกล่องเลยแล้วกันมา อันนี้ ในถุงแต่ละกล่องนะฮะก็คือจะมีลักษณะมาเป็นแบบนี้ก็คือจะมีฐานอันนี้จะมีดาบให้ด้วยแล้วก็มีตัวมาแยกมาเป็นแบบนี้ ทั้งหมดเลยนะฮะ นี่ ก็คือจะเป็นตัวกระฐานมาให้อย่างนี้ อันนี้ก็จะแยกที่มือ มีดาบมีเสาให้ด้วย แต่ละตัว อันนี้หัวหมูก็คือจะถือดาบสองมือมาเป็นแบบนี้ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น หัวธรรมดามาเลย โอเคเดี๋ยวเราแกะทีละตัวให้ดูแล้วกันนะฮะอันนี้ เดี๋ยวผมแกะแล้วก็ประกอบทีเดียวเลยแล้วกัน โอเคฮะอันนี้เราก็ประกอบ5ตัวเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะอันนี้เดี๋ยวเราตั้งให้ดูสูงๆก่อนแล้วกัน นี่ นะฮะอันนี้คือ5ตัว ทีเนี้ย Inosuke นะครับมันก็จะเป็นตัวประกอบออกมาแล้วจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่กำลังน่ารักเลยนี่ วันนี้ก็จะถือดาบ2มือมันจะไม่มีเดือยที่ขานะฮะแต่ว่าจะเป็นเสาเสียบอยู่ด้านหลังให้แบบนี้เลย อันนี้หัวถอดได้ตัวนี้หัวถอดได้นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวหมูป่าอันนี้หัวจะถอดไม่ได้ฮะสองตัวนี้จะเหมือนกันหมดเลยนะฮะต่างกันแค่ที่หัว วิธีใส่ดาบใส่ฐานเหมือนกันหมดเลย อันนี้คือจะเสียบตูดเสียบเสานะฮะไม่มีเดือยที่ขานะครับ ส่วนเนซึโกะอันนี้ไม่มีเดือยฐานลอยมาอย่างนี้เลยแล้วก็ตัวก็แค่วางบนฐานปกติเลยอย่างนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ ก็คือจะมีแต่ตัวอย่างเดียวก็ได้นะฮะ นี่ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยน่ารักเนซึโกะน่ารัก ส่วน เซนิสึ ตัวนี้ก็คือจะแยกแขนถอดกระดาบออกมาได้ นะฮะหัวถอดมานี้น่ารัก ลงสีไล่สีได้ดีมากนะฮะอันนี้สีก็คือจะไล่เฉดไล่เงาให้ดูเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นท่า กระบวนท่าที่1นะกระบวนท่าที่เท่าไหร่จำไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นทันจิโร่ อันนี้ก็จะเป็นตัวง้างฟันนะฮะ นี่อันนี้ก็คือจะเป็นเสาเสียบเหมือนกัน ไม่มีเดือยที่ขานะฮะอันนี้พื้นเสาจะเรียบหมดเลย โอเคก็คือ5ตัวนะฮะของ AdvergeMotion ก็จะมีตามนี้เลยซึ่งเซต2ก็เปิด P ไปแล้วด้วย อันนี้จะเป็นเซตแรกเซต2เปิดไปแล้ว ก็คือจะเป็น5ตัวประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ ไปลองเลือกซื้อกันดูแล้วกันเดี๋ยวเราจะวัดความสูงให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้หมุนให้ดูก่อนช้าๆนี่ ความสูงโดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ5เซนครับ เนี่ยฮะพื้นหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ5เซนก็คือไซส์ตัวเนี้ยเท่ากันทุกตัวเลยใกล้เคียงกันเอาเป็นว่าใกล้เคียงกัน5เซน นะฮะก็คือตัวไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่เป็นไซส์แบบประมาณมินิมินินะฮะเป็น AdvergeMotion นั่นเองถ้าใครชอบร้านนี้ก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะครับวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ